ใครที่ใช้มือถือแล้วแท็บเล็ต กดติดตามที่ปุ่มนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้เลยนะครับกดเลยกดเลยพี่ๆอย่าลืมครับพี่ๆสวัสดีครับพบกับที่ติดตามน้องมวยที่ติดทีมพาปะประตบปลาที่บึงสามล้าน
<laughs> อากาศเป็นยังไงบ้างลูกวันนี้
อากาศใกล้มืดแล้วครับ
ใกล้มืดแล้วใช่ไหมครับ อากาศดีใช่ไหมครับลูก
ใช่ อากาศดีมากเลยครับหนูเคยหนูพาบะมา
เอาเหรอ แล้วตอนนี้ป๋าอยู่ไหนลูก
หนูนู่นครับ
ตรงนู้นเนี่ย
ตรงนี้
เขาเรียกตรงนู้นลูก โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแอบ
แกล้งป๋า
แอบแกล้งป๋ากันนะ ตอนนี้ป๋าตกปลาอยู่ ป๋าไม่เห็นเรา เดี๋ยวเราจะแกล้งป๋าโดย โดยทำอะไรลูก
โดยเอาน้ำเกลือเทไว้ตรงนี้
น้ำเกลือ น้ำเกลือ เอาเกลือใส่น้ำเหรอลูก
ใช่ ครับป๋าชอบแกล้งหนูตลอดเลยครับ
เหรอ แล้วหนูก็จะแกล้งคืนใช่ไหมครับลูก
ใช่เลยครับหนูหนูช่วยกันวันนี้เลย
เอาเกลือใส่น้ำ โอเค
ใช่
อันนี้คืออุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำนะคะ แล้วก็แก้ว อ่ะ น้องติน น้องตินเท เทเกลือใส่ลงไปลูก เกลือใส่ก่อนเร็วๆ เดี๋ยวป๋ามาเห็น อุ้ยอุ้ยพอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวป๋าก็เค็มพอดี อุ้ย โอเค พอแล้ว พอแล้ว
เยอะไปเยอะไปไหม
เยอะไป เยอะไป ไหนไหนหนูใส่เยอะไหม โอ้โห
ใส่เยอะนิดเดียว
ดูน้อง ไหน ดูน้องตินใส่
ใช่
ใส่เกลือ ไหนดู ไหนดูสิ
นี่
โอ้โห ดู ดูน้องตินใส่เกลือให้ป๋า เยอะมากเลย โอเค น้องตินเทน้ำไปลูก
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูก็แก้ฟ้า
อ่า ใช่ ป๋าชอบแกล้งเราเนาะ
ใช่
ระวังน้ำหกลูก เทอีก เทอีก เทน้ำอีก อ่า พอแล้ว พอ โอเค หนูเอาหลอดคนลูก
วันนี้ป๋าชอบแกล้งหนูมากหนูเลยเอาเอาเอาน้ำเกลือมาแกล้งป๋า
ใช่ อ่ะ
นี่ครับเอาน้ำเกลืออะไรนะครับ
น้ำเหมือน เหมือนน้ำมะพร้าวเลยนะคะ นี่ดูสี เหมือนน้ำมะพร้าวเลย เอาคนไปลูก คน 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 คนคน
เดี๋ยว ป๋ามา
คน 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 โอเค
เดี๋ยวหนูแกล้งป๋า
อ้าว ทั้งน้ำเกลือ ทั้งน้ำขี้มือ เอาผสมกันเข้าไป
ครับ
ทั้งน้ำเกลือ ทั้งน้ำขี้มือ <laughs> เร็วๆ เดี๋ยวป๋ามาลูก เอาเอาไป เอาเข้าไป ใส่ไปเลย
อืม
เอออันนี้เรา เราเรียกน้ำสูตรอะไรดีครับ ตั้งชื่อหน่อย
เดี๋ยวหนูตั้งชื่อนะน้ำสูตรมะพร้าวแก้วป๋า
<laughs> น้ำสูตรมะพร้าวแกล้งป๋า ถ้าป๋าสังเกตป๋าต้องรู้แน่เลยว่าเป็นเกลือ ป๋าเหนื่อยป๋าคงไม่ ไม่มาสังเกตหรอกใช่ไหมคะน้องติน
ใช่ค่ะ
เอาหนูไปกินทำไมเล่า ให้กินสิ อ่ะหนูลองชิมดูสิลูก หนูลองชิมดูสิ
แอะ
หนูลองชิมน้ำสิลูก
ไม่ครับไม่เอา
อือหือ
เค็มแล้วแหละ
ใช่ กินเข้าไปหมดแก้วนี้สงสัยเป็นไตแน่เลย กินเค็มมาก อ่ะแล้วเราไปหาป๋า
เดี๋ยวของคอหนู
อ่ะแล้วเราไปหาป๋า เราเดินไปทางซ้ายดูสิ ป๋าอยู่ไหม ลองดูสิลูก มีไหมลูก เอ๊ะ ไม่น่าจะมีนะ
ใช่ไปดูฝั่งตรงนี้ดูสิ อยู่จริงๆด้วย
อ้าวเหรอ
นะคะ
เต้นเต้นเต้น
ว่าไงลูก
หนูเอาน้ำมาให้ครับ
ป๋าสั่งเป๊ปซี่ไง เอาน้ำเปล่ามาให้ทำไม
โอ้
บอกให้ซื้อเป๊ปซี่ เอาน้ำเปล่า
อ้าวกินกินไปก่อน
ไม่ใช่ พันเบ็ดพันกับฝรั่ง
เอาล่ะ <laughs>
มากินไหมข้าวอ้วน
อะไร
อืม น้ำอะไรอ่ะ
น้ำใจอะป๋า น้ำเป็ดเนี่ย เป็ดเห็นเป็ดไหม
โอ้โห อย่างเค็มเลย บอกเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ไม่มี มีน้ำ
นี่อะไรน้ำเกลือ
ไม่ใช่น้ำเกลือ นี่สไปซ์รุ่นใหม่
โอ้โห
ป๋าบอกว่าอะไรนะ
ขอกินเอง อามากินเอง
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
โห
เป็นรสชาติแบบไหนอะ เดินหนีทำไมอะ
ภาษาบ้านเรียก ตืดเค็มเลย
ป้า
น้องเตนน้องตีนใส่เกลือไปเยอะไหมลูก
หมดห่อเลยมั้งเนี่ยสงสัย
ครึ่งแก้ว
ป้าฝากกินน้ำเกลือไหม
ไปซื้อเป๊ปซี่มาให้ป๋าเลย ทั้งคู่เลย ก่อนที่จะโดนลงโทษ ไปเลยไปเลยแม่ลูกไปเลย
ดู ดู สะใจไหมลูก สะใจไหม
ฝากใจค่ะ
เดี๋ยววันหลังนะป๋าต้องแกล้งตินคืนแน่เลยดูทรง โอเคน้องติน เดี๋ยวเราต้องไปซื้อเป๊ปซี่ให้ป๋าแหละ
ไปเลยไปซื้อมาเลย
นี่นะคะ น้ำที่แม่ใส่ไป เนี่ยถ้ามองงี้มองไม่รู้นะป๋าเนี่ย
ไปมองข้างนอกไม่เห็น
น้องตินลองชิมดู
เดี๋ยวไปล้างปากก่อนเกลือติดฟัน
ไปซื้อเป๊ปซี่ให้ป๋า โอ๊ย
เอาน้ำราดเร็วๆ กินได้แล้วเดี๋ยวค่อยจบคลิปไปแล้วเมื่อกี้
ก็บอกแล้วไง ก็บอกแล้วไงว่าอยากกิน โอเค น้องตินลองกินแล้วมันอ้วก
ไม่เอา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 
งั้นแค่นี้นะคะ
ไปล้างขา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตินบ๊ายบาย
ไม่ไม่
เลยเลยหนูอ้วกเลย